YLG Bullion International จำกัดค่ะ คุณพวรรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนิศิลาค่ะ
ค่ะทิศทางราคาทองคำวันนี้น่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะตั้งแต่เช้าเราก็เห็นได้เลยว่าทองคำเนี่ย rebound ขึ้นมาประมาณ 20 เหรียญนะคะปิดตลาดวันศุกร์อยู่ที่
ค่ะ
1,681 นะคะ หลักๆก็น่าจะมาจากทางยูโรโซนเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา IMF มีการประชุมแล้วก็มีการอนุมัติวงเงินให้ทางอิตาลีประมาณ 600,000 ล้าน เพื่อที่มาช่วยสนับสนุนสภาพคล่องของทางอิตาลีนะคะ อันนี้เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ยูโรแข็งขึ้นในเวลาเดียวกันทองคำก็ปรับตัวขึ้นมาเหมือนกัน หลักๆอย่างที่ดิฉันเคยบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้ายูโร currency เนี่ยแข็งหรืออ่อนเนี่ยก็มีผลกับทองคำค่อนข้างเยอะนะคะYLG ให้มุมมองอย่างนี้นะคะ ถ้าทองคำสามารถยืนอยู่เหนือ 1,710 US ดอลลาร์ต่อ troy ounce เนี่ย แสดงว่าโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวสูงขึ้นก็น่าจะมีนะคะ แนวต้านแรกเนี่ยอยู่ที่ 1,710 แนวต้านต่อไปเนี่ยอยู่ที่ 1,740 ถ้าสามารถผ่าน 2 จุดนี้ได้ก็มีโอกาสที่จะเห็น 1,800 นะคะ แต่ถ้าไม่สามารถผ่านแนวต้านแรกได้คือ 1,710 เนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่จะย่อตัวลงมาเห็นโลเดิมของอาทิตย์ที่แล้วก็ยังมีอยู่ที่ 1,666 ตรงจุดนั้นนะคะ ถ้าสามารถรับอยู่ก็อยู่ ถ้ารับไม่อยู่ก็จะมาอยู่ที่ 1,635 แต่เราให้น้ำหนักของการที่จะไปอยู่ทางฝั่ง bull มากกว่าฝั่ง bear นะคะ ฝั่ง bullish มากกว่านะคะ
ค่ะตอน
ฉะนั้นโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นน่าจะมีมากกว่าที่จะปรับตัวลงนะคะ
ค่ะ ค่ะก็
ค่ะ
ตอนนี้ในส่วนของการถือครองทองคำยังน่าถือครองอยู่ไหมคะนักลงทุนไทย
คือถ้าถามว่าวันนี้เนี่ยนักลงทุนให้ช่วยมองที่ 1,710 เป็นหลักนะคะ
ค่ะ
ถ้ายืนอยู่เหนือนั้นได้เนี่ย แล้วยืนวันนี้สมมติว่าวันนี้ยืนอยู่เหนือ 1,715 18 แล้วย่อลงมา ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าย่อให้เข้าสะสมได้ แต่ถ้า test ไม่ผ่าน 1,710 แล้วย่อให้ไปรอซื้อแถว 1,680 หรือว่า 70 แถวนั้นน่าจะเหมาะสมกว่าค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณพวรรณ์ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็เป็นราคาที่ทางทองคำในสัปดาห์นี้